สวัสดีทุกคนในตอนเช้าๆกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นรายการเช่นเคยทุกคนกล่องสุ่มปืนวันนี้ได้ เอ็ม พี ห้า เอ้ยได้ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ได้ เอ็ม พี สี่สิบ เวนเอ้ยเฮ้ยระวังมันมีปืนลูดมันมีปืนลูด มันมีปืนลูดนุ่นนุ่นผู้ช่วยชีวิตของทุกคนสวย <laughs> เฮ้ยนุ่นมันมีคนมาแล้วระวังข้างหลัง เฮ้ยมันเข้าได้ปะวะ โอเค เกือบไม่รอดนะครับจังหวะนี้คือแบบลงมาถึงยังไม่เปิดรายการเลย เฮ้ย ดาวดาวแล้ว โอเค มาวันนี้ได้ เอ็ม บี ไอ บี ตีตูนี่ไม่ใช่ เอ็ม พี ห้า โอ้โหพูดชื่อมันก็ยังผิดคือปืนก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแบบก๊อตมากๆครับผมในยุคสมัยก่อนเนาะยุคสมัยนี้น่ะเหรอไม่มีใครจับมาแล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวต้องหาอีกสักหนึ่งกระบอกเพราะว่าเผื่อมันเป็นกระบอกสำรองนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเปลืองกระสุนพอสมควรเลยแต่ดีที่ผมเอา skill ใจมาแน่ๆวันนี้ มีอะไรยุ่งกว่านี้อีกแน่ๆนะครับกระสุนมันหายากยากไม่ใช่หายากมันหมดเร็วๆอ่ะตอนนี้นุ่นก็ไปชุบผู้เรียนขึ้นมาแล้วนะผมไม่รู้ว่าศัตรูลงที่พีคเนี่ยกี่คนวันนี้ผมเอา เอ็ม พี สี่สิบ เลเวลเจ็ดมาด้วยทุกคนนี่มาในธีมแบบกระต่ายดำนะครับผม แล้วก็นุ่นก็มาในธีมอ่ะก็ตีนะผมคู่กับทุเรียนเนาะเรานี่สวนทางหน่อยแปลกๆเฮ้ยแป๊บหนึ่งทิ้งก่อน
ชุบ มาชุบ มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
ฮะ อ๋อมันชุบเพื่อนโอเค นึกว่าอะไรนึกว่าให้มาชุบไม่เป็นไรผมคิดว่านุ่นน่าจะเก็บไหวนะผม เรียบร้อยทุเรียนกับนุ่นลงยัดเรียบร้อย <laughs> ไม่รอดหรอกแกไม่รอดหรอกศัตรูเอาละมากันต่อดีกว่าท่านผู้ชมเปิดจับฉลากผู้โชคดี พี่หมีศูนย์สาม บี หนึ่งนะครับผมเอาละทุกคนตอนนี้ผมกับนุ่นร้อยศพนี่ก็มาถึงตรงเขตโพชินกแล้วผมแต่ว่าทุเรียนไปได้คิวใครมาก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่บนบ้าน มีเสียงคนบนบ้าน ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เจ บี ที่สุดพี่หน่อย เอออุ้ย บนหลังคามีคนเหรอ อ๋อบนหลังคามีคนนะครับผม เฮ้ยหลังต้นไม้ก็มี หลังคาก็มี เอาข้างล่างต้นไม้ละกัน โอ้ยตกใจ โอ้ยจังหวะนี้คือผมตกใจจอสะบัดเลยก็ดู ผมไม่คิดว่ามันจะโผล่มาทางนี้ไงอุตส่าห์ผมจุกหลอกอะไรเงี้ยเอาชิบหายแล้วนุ่นนุ่นกระเด้งขึ้นไปอย่างนี้เลยนุ่น ตั้งไงมาก่อนโอเคเกือบไม่รอดนะฮะโอ้โหคือแบบผมจะดุ้งจริงจัดเนี่ยทุกคนคือแบบจะดุ้งแบบจริงจังอ่ะ <laughs> มีใครเคยเป็นไหม feel แบบเนี้ยแบบอยู่ดีแม่งศัตรูอยู่ดีแม่งก็โผล่ออกมาแบบโดยที่เราแบบไม่คาดคิดอะไรเงี้ยสะดุ้งไปเลยดีครับอ่ะตอนนี้ผมเอาเอฟเฟกต์ตาล่าสังหารมาด้วยผมเมื่อกี้ผมคิวได้คิวแรกใช่ปะมันมี เอ็ม พี ห้า drop อยู่ในศพนะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นต่อเพราะว่ามันวันนี้ผมเอา เอ็ม พี สี่สิบ ไงเป็น challenge ของเราแหละนะครับผมรายการกล่องสุ่มปืน อี พี ที่อะไรเนี่ยหกแล้วปะเนี่ยจำไม่ได้นะครับหรือว่าเจ็ดก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมได้รับเหรียญสี่ร้อยมาแล้วแต่อีกเลเวลหนึ่งผมจะสามารถรับเครื่องตาล่าสังหารได้อีกหนึ่งอันฟรีๆนะผมแต่ผมแอบเสียดายตรงที่แบบว่าตอน beta ตอนเลเวลสองเนี่ยมันจะมีเครื่องแบบรองเท้ากระโดดสูงนะผมสำหรับไอตัวตาล่าสังหารแม่งจะแบบโคตรโกงเลยอะคือแบบ feel แบบกระโดดสูงกระโดดชาร์จบ้านได้เลยใครที่เป็นสายล่าสังหารนะถ้าใครที่เคยแบบดูรีวิวในเซิร์ฟ beta ไปนะแล้วก็ไอ้กล่องเครื่องตาล่าสังหารผมอยากให้มันในนี่มากเลยอยากให้มันแบบไม่จำกัดอะ โอ้โหแล้วติดหัวด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ Dominating.
พี่เหงาพี่เหงา เขามีน้ำว่าพี่เหงา เหงาเลยดิพี่ รอบนี้ไม่ได้เอาเอาไอ้ขับรถมาด้วยนะครับผม
Mission accepted.
อ๋อโอเค อยู่ไหนเอ่ยศัตรูอยู่หอนาฬิกานี่เองมาเดี๋ยวเจอแก๊งกระต่ายดำแล้วผมมาคู่กับก็จิเสือแล้วก็จิก็ซิล่านะฮะ <laughs> มาเป็นสวนสัตว์เลยรอบนี้ก็ทุกคนครับหลัง patch ที่มันอัปเดตมานี่ทุกคนใช้อะไรกันบ้างพวกตาล่าต่างหากหรือว่าเป็นแบบอะไรเอาชีวิตรอดเหรอลาดแม่งเลย ลาดแม่งเลย นี่ ทุกคนใช้อะไรกันบ้างแบบตาล่าเหรอหรือว่าเข็มทิศหรือว่าแบบ balance หรือว่า support เพื่อน
Page.
เราคอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมอุ้ยเอาประตูวะโอเคไม่เป็นไรเอาโคโน่เราไปเลยแสดงว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะใช้อ่า อะไรวะ support ป้าที่มันมีประตูวาร์ปด้วยว่าผมจำไม่ผิดนะเออแต่ละอันก็จะแบบมีข้อแตกต่างกันออกไปนะผมบางตัวก็มีเข็มชุบบางตัวก็มีตาล่าสังหารบางตัวก็มีประตูวาร์ปอะไรเงี้ยบางตัวก็มีแบบกล่องที่ว่าปักบนพื้นหรือแบบว่าเปิดตู้แล้วจะแบบเป็นพวกแบบว่ากระสุนยาแบบอะไรเงี้ยเออเป็นแบบ ก็ดีอ่ะผมว่ามันก็หลากหลายขึ้นดีนะไม่รู้ว่าใครแบบไม่ชอบบ้างนะผมผมเชื่อว่าต้องมีคนที่ไม่ชอบ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเยอะไปว่ะพี่มันยากไปก็จะถึงเลเวลสามตายก่อนและไม่ได้ใช้สักทีอะไรอย่างงี้อุ้ยมีคนไปเก็บไอ้ดอก ส่งไปเลยส่งไปเลย ขับรถกบเหมือนกันด้วย นี่น่าจะขี่รถกบยิงได้เนาะ ไอ้รถกบ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เป็นเลเวลสามแล้วนะครับ มา ได้รถกบไปหนึ่งคันแล้วคือจริงๆตาล่าเนี่ยมันสามารถเปิดตอนนี้เลยก็ได้นะแต่ผมจะไม่เปิดนะผมผมจะเปิดของตัวที่ซื้อตู้ก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เครื่องตาล่าเห็นปะอ่าจะเปิดตู้ก่อนแล้วผมจะลองเปิดตาล่าซ้อนดูดูที่คนว่ามันจะได้ไหมอืมไม่ได้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ เอ่อไม่มีบัตรซื้อของออนไลน์ด้วยดิเราไม่ได้เอามาบัตรซื้อของออนไลน์มันต้องอยู่อีกกล่องหนึ่งนะครับ คนอยู่ข้างหลังนะผมล่าอย่างเดียวแล้วกันครับผมรอบนี้ไป แลดูเหมือนว่ารถจะไหลนะฮะ เนี่ยมันเอียงไงเวลามันขึ้นเนินอ่ะมันก็ไม่ได้เอียงนี่หว่าแล้วทำไมชนบ้านได้ไงวะน่ะ อืมตอนนี้ศัตรูก็มุ่งหน้ามานี่แล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าเล่น พี สี่สิบนี่รู้สึกว่าชิลเลยเนี่ยเวลามีสองสาวแบบว่าช่วยเล่นด้วยอะไรเงี้ย เล่นคนเดียวนี่ลำบากเลยนะครับ
Wipe out.
อ่าตัวหลักต้นไม้ตัวหลักต้นไม้ เรียบร้อยไอ้หนุ่มเรียบร้อยผมลืมไปผมเอาสกายเลอร์มาทุกคนผมนึกว่าเอาพุ่งมานะเมื่อกี้เกือบเกือบเปิดตัวนี้ด้วยกัน มาได้ใคร
ไปตรงนั้น
โอ้โหอยู่ที่พีคเลย เฮ้ยรถเราติดเออไม่ติดละได้ละ ค่อนข้างที่จะไกลเนี่ยตาล่าสังหารมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวผมอยากให้มันใช้ได้แบบหลายๆครั้งนะแบบถ้าสมมติเราสังหารสำเร็จเนี่ยอยากให้มันแบบปลดล็อกสังหารเนี่ยอ่าตัวต่อไปได้เลยอะไรประมาณนี้มันจะเป็นแบบเหมาะสมกับเป็นอ่ะอุ้ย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  หลังยิงหลังยิง หลังตัวไหนก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อน เอามาเฮ้ยสาวๆระวังตายนะ เฮ้ยมาหลายตัวจัดมาหลายตัวจัด มั่วเลย เออหมดตี <laughs> ยิงมั่วเลยผมเมื่อกี้ คือมันปืนมันรูดเร็วเกินแต่บางทีมันก็คุมเป้ายากนะครับ <coughs> เก็บมาเก็บกระสุนมาจริงๆก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเราใช้โจตาอยู่นะผมเวลายิงได้ในคิวมันจะแบบว่ากระสุนเด้งนะฮะ เฮ้ยนี่ไง ข้างล่างมันมีการแบบปล่อยโดนชนกันอยู่นะผมดีมาเลยละกันอยู่ตรง airdrop หน้าบ้าน L แล้วก็ตรงหลังหินเมื่อกี้เลยครับทีม ระวังบนบ้าน L ยิงนะ เฮ้ย
มันดีดหนีไปตัวหนึ่ง
เดี๋ยวหนีไปไหน
มันดีดีด้วย ไปข้างบนอ่ะไอเหมือนไปตู้ชุบอ่ะ แถวไอ W สองแปดห้า
โอเค ตอนนี้คนอยู่ไหนอ๋อคนอยู่หลัง airdrop โอเคเดี๋ยวเราไปจัดการหลัง airdrop ให้
ใช่
ชิบหายละมันวางไม่ถึงมันอ่ะโอ้ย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 
มันมีสองตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวเรา
มันมีต้นไม้กับแอร์ดรอป
เดี๋ยวเราเข้าประตู warp ไปแล้วก็แบบเอาตัวต้นไม้เลยไปทุเรียนโอ้ยตรงป้อมก็มี
ป้อมใช่
เออว่ะเล่นไงดีวะเนี่ยโอ้ยป้อมไอ้ตรงต้นไม้ดาว เฮ้ยมันดีดมันดีดมันดีด
ข้างหลังยิง
เรารู้แล้ว
ป้อมยิง
โอ้ยไอ้วอหมดสวย
ตาย
เราขอไอ้วอแล้วกันนะ
ข้างบนอ่ะ
โอ้โหข้างบนไหน บนเขาซ้ายมือเหรอ
หมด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 
โอเคโอเค
อ่าหมดละ เหลือแต่ตรงป้อมไหมป้อม
สวยสวยสวย ใช่ใช่ป้อมยังอยู่ป้อมยังอยู่
โอ้ยโอ้ย
ป้อมมันดุป้อมมันดุ เนี่ยเราดีมันชาร์จป้อมไปกันท่านผู้ชม อุ้ยแล้วเป๊ะด้วยติดประเด็นอะ แล้วประเด็นคือเป๊ะจัดแล้วประเด็นคือเป๊ะจัด มันอยู่ตรงไหนอีกทุเรียน
มันดีดหนีไปตอนนั้นอ่ะ
เนี่ยเขามาดูบนเขาดิ
น่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่อยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนหน้าเราข้างหน้าเราเลย เรียบร้อยเหลือตัวเดียวนะครับผมวันนี้ เอ็ม บี สี่สิบ แบบว่ามาจัด ตัวสุดท้ายแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวลองปล่อยดูเข้าไปในเมืองดูนะครับ นี่เจ้าไม่รอดแน่จะเหลือคนเดียวไอ้หนุ่ม เจอกระต่ายดำดันดุหน่อยดูเกินวันนี้ <laughs> วันนี้กลับมาเล่นแบบเชิงตึงนิดนึงนะครับผมหลังๆมาเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเชิงตึงมากเท่าไหร่นะผมมีคนก็เลยแบบหลายๆคนก็เลยบอกว่าทำไมพี่เล่นไม่เหมือนในคลิปเลยเวลามาดู stream จริงๆแล้วผมก็แบบไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะทุกวันนี้เล่นแบบชิวๆนะครับไม่ได้แบบเล่นแบบตั้งใจแบบขนาดแบบเฮ้ยกูใส่สุดแบบแม่งกูต้องเก่งเลยไม่อยากเก่งแล้วอ่ะผมผมเบื่อที่จะเก่งละผมอยากไก่บ้างครับคนดูเออ เหลือคนเดียวอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ ความหวังหมู่บ้านอยู่นอกวง เออก็เอาเป็นว่าผมจะลุ้นให้กำลังใจให้มันเข้าวงให้ได้แล้วกันนะครับ โอเคสู้ๆเพื่อนสู้ๆเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาโอ้โห สู้ๆครับเพื่อนชุบเพื่อนให้ได้นะเราจะรอดีไหมเนี่ยคอนโด เราจะรอมาดีไหม คือตอนนี้มันก็เหลือคนเดียวอะแล้วเราฆ่ามันก็คือจบเลยอะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรา เราฆ่าไปเลยละกันเอ้ย <laughs> ฝันดีครับก็จบไปสำหรับ อี พี ที่ เอ็ม บี สี่สิบ ก็ ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย